0.75 นะคะ ปืนจะอยู่ที่ 69.63 นะคะ เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดีกว่าว่า 5 ครั้งเนี่ยจะออกไหมนะ ไป ปุ๊บ ไปวาดยันนะคะ วาดยันไป ปุ๊บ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 มา 5 ครั้ง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับวงแหวนไซเบอร์เริ่มต้นเพียง 30 คูปองนะคะ กิจกรรมตั้งแต่วันที่ 5 จนถึงวันที่ 11 ระยะเวลาประมาณ 6 วันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสามารถสะสมปืนไซเบอร์ได้นะคะ แลกของรางวัลได้ในร้านค้า แล้วก็มีกรอบปีบ๊อบอะไรต่างๆด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้เป็น skin อะไรกันนะคะ รู้สึกว่าเป็นวงแหวนเวทไซเบอร์ที่รู้สึกว่าน่าสุ่มมากน่ารักมากนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกล่อง skin ขั้นสูงเพียง 3 คูปองประมาณนี้เหมือนเดิมมาบ่อยมากนะคะ กิจกรรมนี้ Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำนะ ID skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID นะคะ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ID มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ID ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ประเด็นสำคัญของเรานะคะ นี่มารับสามารถมารับคัมภีร์ขั้นสูงตรงนี้ได้นะคะ เป็นคัมภีร์ขั้นสูงแบบฟรีๆเลย ก็ล็อกอินทุกๆวันพฤหัสนะคะ ทุกคนรับไปเลย 1 คัมภีร์นะคะทุกคน และวิธีรับคัมภีร์ขั้นสูงแบบฟรีๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาสอนรับก่อนไปสุ่มกันนะ ไปไหนแล้วเนี่ย กิจกรรมตรงนี้นะคะ สกินฟรีจินน่าก็เข้ามาล็อกอินนะคะ เพื่อให้ได้คัมภีร์ขั้นสูงนะคะ ล็อกอิน 5 วันนะ จะได้คัมภีร์ขั้นสูงไป 5 ชิ้นนะคะ ประมาณนี้ที่เหลือก็ต้องเติมซื้อกันเอาเองนะคะ ที่เหลือก็เป็นกิจกรรมอะไรบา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 นะเก็บกล่องอะไรก่อนนะคะ แล้วกดเข้ามาตรงร้านค้านะคะ จะมีแพ็คคัมภีร์ขั้นสูงลดราคาอยู่ตรงนี้นะคะ จะอยู่ที่ราคา 75 คูปองนะคะ ถือว่าคุ้มมากนะ มีกล่องอะไรเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเรามาดูวงแหวนกันดีกว่า วงแหวนที่ประเด็นสำคัญของเราวันนี้คือจะมีเป็นกรอบอันนี้นะ ไม่รู้ว่าเรามีหรือยัง แล้วก็ skin ที่เรายังไม่มีนะคะ ก็จะเป็น skin ของตัวคาเปนี่ สวยมากนะคะ เป็น skin ระดับ limited สีส้ม แล้วคือ skin ที่เหลือเรามีหมดแล้วนะคะที่เหลือเป็นชิ้นส่วน skin อะไรประมาณนี้นะคะ มีท่าเต้น แล้วคือมีรูปโปรไฟล์ด้วย แต่เหมือนเราจะมีหมดแล้วนะ มีปืนไซเบอร์นะคะไปแรกเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าใช้เท่าไหร่ก็จะเป็นกรอบโปรไฟล์ใช้ 23 นะ skin ใช้ 13 นะคะ ที่เหลือก็ขั้นต่ำ3ชิ้นนะคะ เดี๋ยวมาทำการสุ่มให้ดูดีกว่าว่าจะได้เป็นอะไรนะคะ มา ก็ใครยังไม่มีคัมภีร์ก็ซื้อไปก่อนนะคะ ตอนนี้เรามีอยู่ 103 คัมภีร์นะคะ เดี๋ยวราคาคูปองจะบอกท้ายคลิปนะ ก็ดูเปอร์เซ็นต์นะคะ กรอบโปรไฟล์ skin ถาวรจะอยู่ที่ 0.75 นะคะ ปืนจะอยู่ที่ 69.63 นะคะ เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดีกว่าว่า 5 ครั้งเนี่ยจะออกไหมนะ ไป ปุ๊บ ไปวาดยันนะคะ วาดยันไป ปุ๊บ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  มา 5 ครั้งจะออกไหม จะได้เป็นอะไร ได้เป็น เฮ้ย ได้ปืนมา 3 อันแล้วนะคะ แล้วก็จะได้เป็นชิ้นส่วน skin ตัวคลิกซี่นะคะ กดยืนยันไป ปุ๊บ เดี๋ยวเรามาดูตรงคลังนะคะ ว่าชิ้นส่วน skin คลิกซี่ เฮ้ย ได้ตรงนี้เลย เป็นสีผสมนะคะ หรือว่าจะเลือกเป็นคัมภีร์ตรงนี้เราเลือกเป็นนี้แล้วกัน สีผสมแล้วกันนะคะ นี่ยินดีด้วยนะคะ คุณได้รับชิ้นส่วน skin ใหม่ก็คือมีเยอะมาก จบนะคะ สั้นๆประมาณนี้ เดี๋ยวเรานะคะมาตรงแลกของกันดีกว่า คือเราไม่น่าสุ่มเอา skin แล้วแหละ เพราะว่าเราไม่ค่อยเล่นตัวคาเปนี่เลยนะคะ 3 ชิ้นจะแลกได้เป็นรูปโปรไฟล์นะคะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งจะได้เป็นชิ้นส่วนประกอบ skin ของ ตัวแรดนะคะ เป็นรูปโปรไฟล์แล้วกันกดยืนยันไป ปุ๊บกดเปิดไป นี่ยังไม่มีนะคะ ประเด็นเป็นรูปโปรไฟล์วิบวับด้วยนะ นี่สวยมาก น่ารักมากนะคะ ประมาณนี้สำหรับการสุ่ม 5 ครั้งค่ะ 5 ครั้งก็คิดราคาเป็น 150 คูปองนะคะทุกคน สำหรับวงแหวนเวทนะคะ ก็ ไม่รู้จะ react ยังไงนะคะสำหรับวงแหวนเวทนี้ ก็ 5 ครั้งจะอยู่ที่ 25 คัมภีร์นะ เราเอาราคาคัมภีร์คูณ ก็จะหมุนรอบละ 150 นะคะ ก็ 25 ครั้ง สุ่ม 5 ครั้ง สมมติว่าเราจะสุ่ม 13 ครั้งนะคะ เพื่อที่จะได้รับเป็น skin แบบขั้นต่ำนะ เราก็จะใช้คัมภีร์ทั้งหมด เราก็ใช้คัมภีร์ทั้งหมด 65 คัมภีร์นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 390 คูปองนะคะ นี่คำนวณราคาแบบเต็มๆนะคะ ก็เราตีให้ไปเลยนะคะ อยู่ที่ 400 คูปองได้ skin แน่นอนนะคะ หรือว่าดูคลิปเราเป็นตัวอย่างได้นะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะที่ไม่ได้มา สุ่มจะได้ skin นะ เพราะว่าส่วนมากก็มีครบหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเผื่อราคานะคะว่าสำหรับใครที่อยากได้เป็นกรอบโปรไฟล์นะ เดี๋ยวจะขึ้นราคาให้นะคะ เรามาคิดไปพร้อมกันนะ กรอบโปรไฟล์นะคะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1,890 นะคะ ทุกคนก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ก็เป็นกรอบโปรไฟล์วิวับก็ถือว่าคุ้มนะคะ ถ้าไปสุ่มเอาเองกล่องเนี้ย กล่องละ199เนี่ยคือไม่คุ้มนะ อันนี้สุ่มได้แน่นอนนะคะ เผลอๆอาจจะแบบได้ skin อะไรอย่างงี้ด้วยนะ ซึ่งตอนนี้คือ กรอบโปรไฟล์มีให้สุ่มเยอะมากทุกคน เยอะมากนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ค่ะถ้าเพื่อนกดแชร์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ